เสียงไก่ขันยังไม่ทันจางหายไป พิมพาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างเงียบเชียบ เธอค่อยๆลุกตัวออกจากเสื่อผืนบาง กลัวว่าจะรบกวนคนข้างๆที่นอนอยู่ วันชัย สามีของเธอที่ยังคงหลับสนิทอยู่นั่นเอง ในบ้านไม้หลังเล็กที่มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านฝาไม้ พิมพาคว้าเอาผ้ามาคลุมไหล่ แล้วเดินไปจุดตะเกียงน้ำมัน จุดไส้ตะเกียงอย่างชำนาญ จากนั้นจึงหยิบตะกร้าไม้ไผ่ใบเล็กลงจากเรือนไปอย่างเงียบงัน กลิ่นของควันจากเตาถ่านลอยคลุ้งตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสาง เสียงไม้แห้งถูกจุดด้วยไฟที่แผ่วเบา เธอหุงข้าวกับเตาถ่านหน้าครัวไม้ โกยฟืนใส่เตาอีกเล็กน้อย แล้วหันไปตำน้ำพริกในครกหิน มือข้างหนึ่งตำ มือข้างหนึ่งเช็ดเหงื่อที่ไหลซึมลงมาตามไรผม วันนี้พี่คงอยากกินไข่เจียวกับน้ำพริกเหมือนเดิม เธอนั้นพึมพำกับตนเองเบาๆ หลังจากที่จัดอาหารเรียบร้อย เธอก็ก้าวขึ้นเรือนอีกครั้ง เดินไปที่หน้าตู้เสื้อผ้า เตรียมเสื้อเชิ้ตสะอาดกับกางเกงผ้าสีเข้มให้สามี ที่เธอนั้นรีดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน และพับไว้อย่างเรียบร้อย พี่วันชัยจ๊ะ ลงไปกินข้าวเถอะจ้ะ ฉันทำข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะสายเอานะจ๊ะพี่ พิมพานั้นเอ่ยเรียกด้วยเสียงแผ่วเบา พลางกับยื่นมือไปเขย่าแขนสามี ชายหนุ่มขยับตัวเล็กน้อย ก่อนที่จะพลิกตัวไปอีกด้าน เสียงดังแต่เช้าเลยนะพิมพา พี่ขอนอนอีกหน่อยไม่ได้หรือยังไง ขอโทษนะจ๊ะพี่ แต่เดี๋ยวรถมันจะเยอะเอานะจ๊ะ ถ้ารีบก็ไปก่อนเลยไป เดี๋ยวพี่จะลงไปกินเองแหละนะไม่ต้องมาตามหรอก คำพูดของวันชัยไม่มีวี่แววขอบคุณผู้เป็นเมียเลยสักครั้ง พิมพาได้แต่ยิ้มจืดๆ แล้วเดินลงเรือนไปนั่งรอ เวลาผ่านไปเกือบ20 นาที วันชัยจึงเดินมาในชุดทำงาน ขณะที่พิมพานั้นกำลังทำความสะอาดอยู่ในครัว พี่จ๊ะ กินข้าวเช้าก่อนเถอะจ้ะ ฉันทำไข่เจียวกับน้ำพริกเผาไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่มีเวลาแล้ว ถ้ามัวรอเธออยู่ทุกวันแบบนี้ พี่คงโดนหักเงินหมดนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยก็เอาห่อข้าวไปกินระหว่างพักก็ได้จ้ะพี่ ถ้าอย่างนั้นก็เอามาสิ จะยืนพูดเฉยๆมันจะได้กินหรือยังไง พิมพารีบยื่นห่อผ้าให้กับสามี ก่อนที่จะยิ้มเจือนๆ ขับรถดีๆนะจ๊ะพี่ วันชัยนั้นไม่ตอบอะไร เพียงคว้าห่ออาหารแล้วเดินลิ่วออกไปจากบ้าน เธอยืนมองแผ่นหลังของสามีอย่างเงียบๆ ลมหายใจหนึ่งถูกกลืนเข้าไปในลำคอ นานเหลือเกินที่เธอไม่ได้ยินคำว่าขอบใจจากผู้เป็นสามีเลย ตั้งแต่อยู่กินกันมาได้เกือบ5 ปีแล้ว เมื่อถึงเทศบาลตำบล พิมพาวางกระเป๋าเอกสารลงบนโต๊ะไม้ตรงมุมสำนักงาน ก่อนที่จะนั่งลงอย่างเหนื่อยอ่อน พิมพ์ วันนี้ทำไมหน้าซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า ตุ้ยรุ่นพี่ในที่ทำงานนั้นถามขึ้น ไม่หรอกจ้ะพี่ แค่เมื่อคืนนอนดึกไปนิดหน่อยนะจ๊ะพี่ตุ้ย อีกแล้วแน่ ฉันรู้นะว่าเธอคงมัวแต่รีดผ้าให้ผัวอยู่ใช่ไหมล่ะ พิมพานั้นยิ้มอ่อนโดยไม่ปฏิเสธ ตุ้ยวางแฟ้มในมือลง แล้วเท้าคางเหมือนกับเหนื่อยใจ พิมพ์ เธอดูแลเขาทุกอย่างจนลืมดูแลตัวเองแบบนี้ไม่ดีหรอกนะ สุขภาพของเธอเองต้องหัดดูแลบ้าง มันก็หน้าที่ของฉันนี่จ้าพี่ตุ้ย เราอยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันนั่นแหละจ้า แล้วเขาเคยดูแลเธอบ้างไหมล่ะ คำถามนั้นแทงลึกเข้ามาในใจของพิมพา เธอนั้นเงียบไปก่อนที่จะพยายามเปลี่ยนเรื่อง เออ พี่ตุ้ยจ๊ะ วันนี้จะมีประชุมตอนบ่ายใช่ไหมจ๊ะ ฉันขอเรียบเรียงงานกองคลังให้เสร็จก่อนละกันนะจ๊ะ ตุ้ยนั้นถอนหายใจ เฮ้ย พิมพ์ ถ้าเธอไม่ยอมรักตัวเอง ใครเขาจะรักเธอกันล่ะ พิมพานั้นยิ้มบางๆ หันหน้ากลับไปยังแฟ้มเอกสาร เสียงหัวใจของเธอนั้นเต้นช้าลง เหมือนกับไม่อยากสู้ต่ออีกต่อไปแล้ว ช่วงเที่ยงวัน พิมพากับตุ้ยนั่งกินข้าวด้วยกันใต้ต้นไทรหน้าสำนักงาน พิมพานั้นคลี่ห่อผ้าออก เป็นไข่เจียวที่เย็นชืดกับข้าวเหนียวครึ่งกำมือ ตุ้ยแบ่งหมูแดดเดียวของตนเองที่ใส่ใบตองแล้ววางตรงหน้าของพิมพา กินด้วยกันนะ อย่าเกรงใจพี่เลย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยนี่แหละ คอยอยู่เคียงข้างฉัน พิมพากลับมาถึงบ้านในช่วงเย็น หิ้วถุงผักและปลาทูกลับมาจากตลาดด้วย บ้านนั้นเงียบสนิท วันชัยยังไม่กลับมา เธอเก็บของเข้าครัว หุงข้าวใหม่อีกหม้อ ล้างถ้วยชามที่สามีนั้นทิ้งไว้ เมื่อเขากลับมาถึงบ้านในอีกชั่วโมงถัดมา พิมพารีบตักข้าวใส่จาน พร้อมกับน้ำพริกที่ตำไว้ตั้งแต่เช้า หิวไหมจ๊ะพี่ ฉันจะทอดปลาทูให้ด้วยนะจ๊ะ พี่กินมาแล้วล่ะ เหลือไว้ก็เย็นเปล่าๆ ถ้าอย่างนั้นฉันจะห่อไว้ให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ เผื่อว่าพี่จะได้ไปกินตอนเที่ยงด้วย เขานั้นไม่ตอบ แค่เดินผ่านหน้าเธอไปอย่างเงียบๆ พิมพามองถ้วยชามตรงหน้า มือที่เคยอุ่นเริ่มเย็นชืดอย่างบอกไม่ถูก เธอยังคงทำหน้าที่ แม้คนข้างกายจะลืมไปแล้วว่าเธอก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน บ่ายวันหนึ่ง หลังจากฝนตกใหม่ๆ กลิ่นดินเปียกยังคงคละคลุ้งไปทั่ว พิมพาเดินออกจากสำนักงานเทศบาล พร้อมกับแฟ้มเอกสาร3-4เล่มในมือ ตุยเดินตามมาติดๆ พร้อมกับกระเป๋าผ้าหนักๆ ที่มีข้าวของจำเป็นสำหรับกิจกรรมชาวบ้านวันพรุ่งนี้ เธอไม่ต้องห่อไปเองก็ได้นะพิมพ์ เดี๋ยวหลังจะยอกเอา ไม่เป็นไรจ้ะพี่ตุ้ย แค่ถึงหน้าซุ้มต้นไทรก็จะถึงรถของพี่วันชัยที่จอดรอแล้วละจ้ะ พี่ก็หวังว่าเขาจะลงมาถือช่วยเธอบ้างนะ พิมพานั้นได้แต่ยิ้มเจือนๆ ไม่ตอบอะไร รถกระบะคันสีหม่นๆของวันชัยจอดรออยู่ตรงขอบทางใต้ร่มไม้ ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่ในรถไม่ได้ลงมาเปิดประตูหรือเดินเข้ามาช่วยผู้เป็นเมียเลยแม้แต่น้อย พิมพาวางเอกสารไว้บนพื้นเบาๆแล้วค่อยๆเปิดประตูรถ มาช้าจังเลยนะพิมพ์พี่รอตั้งนานไม่รู้จักเวลาเสียจริง ขอโทษนะจ๊ะพี่ฉันเพิ่งออกจากงานเมื่อครู่นี้เองจ้ะไม่ถึง5 นาทีเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องมาแก้ตัวพี่บอกแล้วไม่ใช่หรือยังไงว่าพี่ไม่ชอบคนไม่ตรงต่อเวลา ตุยที่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งมองภาพตรงหน้าอย่างกลั้นอารมณ์ พิมพ์นั้นหันไปยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่ตุ้ยที่ถือมาช่วยฉันพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะพี่ ดูแลตัวเองด้วยล่ะพิมพ์ รถแล่นออกไปอย่างเงียบๆมีเพียงเสียงครวญครางในใจของใครคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดออกมา คืนนั้นหลังจากอาหารเย็นวันชัยก็วางช้อนแล้วเอ่ยขึ้นขณะที่เช็ดมือกับผ้าขาวม้าบนบ่า พิมพ์พรุ่งนี้พี่มีงานเลี้ยงที่อำเภอเตรียมชุดให้ด้วยล่ะ ได้จ้ะพี่เดี๋ยวฉันจะรีดไว้ให้คืนนี้เลยพี่จะได้ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าตัวที่พี่ชอบ เอาตัวนั้นแหละอย่าลืมผ้ากางเกงด้วยล่ะ พิมพานั้นพยักหน้ารับคำโดยไม่บ่นสักนิด เธอจัดชุดให้กับสามีอย่างประณีตแล้วจึงมานั่งเย็บขอบผ้าซิ่นของตนเองที่ขาดนิดหนึ่งตรงชาย เธอคิดว่าคงต้องเอาชุดเก่าไปใส่ก่อนเพราะไม่มีเวลาไปซื้อเลยและไม่ได้มีเงินเก็บไว้ใช้กับตนเองมากนัก เย็นวันรุ่งขึ้นพิมพารีบทำงานบ้านล้างถ้วยล้างชามตากผ้าและจัดเตรียมของทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นเรือนไปแต่งตัวเธอเลือกเสื้อผ้าชุดที่สะอาดเรียบร้อยที่สุดจากในตู้แม้จะเป็นเสื้อสีอ่อนกับผ้าซิ่นที่ไม่ได้เข้ากันมากนักแต่ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วเธอได้แต่ทาแป้งบางๆเกล้ามวยผมสูง แล้วลงมานั่งรอที่หน้าบ้าน วันชัยลงมาพร้อมกับชุดหล่อเต็มยศเขามองไปที่พิมพาผู้เป็นเมียแวบหนึ่งก่อนที่จะเบือนหน้าหนีไปทางอื่น นี่พิมพ์จะแต่งตัวแบบนี้จริงหรอ จ้ะพี่มันมีแค่นี้เองฉันไม่มีเวลาไปเลือกซื้อเลยว่าจะเก็บเงินไว้ เดือนนี้ค่าใช้จ่ายของเราก็เยอะด้วยฉันพยายามเลือกชุดที่ดีที่สุดแล้วนะจ๊ะ จะให้พี่พาเมียแต่งตัวเหมือนจะไปวัดแบบนี้ไปงานบริษัทเนี่ยนะอายเพื่อนตาย พิมพาเม้มริมฝีปากแน่นไม่กล้าพูดอะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นรถเถอะจะไปสายอยู่แล้ว เขานั้นพูดตัดบทแล้วเดินนำหน้าไปอย่างไม่ใยดี ลานหน้าสำนักงานอำเภอถูกประดับด้วยโคมไฟและดอกไม้พื้นบ้าน กลิ่นอาหารลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ แขกผู้มาร่วมงานนั้นก็แต่งตัวสวยงาม บ้างใส่ชุดลูกไม้ บ้างใส่ผ้าไหมสวยสดใส ทันทีที่วันชัยพาพิมพานั้นเดินเข้าไป เพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งก็หัวเราะคิกคักขึ้น นี่ ไอ้วันชัย เมียเอ็งแต่งตัวไม่เข้ากันเลยนะ ข้าละนึกว่าเอ็งมากับแม่บ้านเสียอีก จริงด้วยนั่นแหละ เหมือนจะไปวัดมากกว่านะเมียเอ็ง เออ ยังไงก็ช่างเถอะ ยังดีที่มันพาเมียมันมา พิมพานั้นก้มหน้างุด พยายามเก็บความรู้สึกเอาไว้ วันชัยไม่ได้หันมาปลอบ หรือปกป้องเธอเลยแม้แต่นิดเดียว เขากลับหันไปพูดกับกลุ่มเพื่อนเบาๆ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนละกัน แล้วเขาก็เดินจากไป ปล่อยให้พิมพายืนอยู่คนเดียว เธอได้แต่ยืนอยู่นิ่งๆ ท่ามกลางเสียงหัวเราะและแสงไฟพลิบพลับ หัวใจเหมือนถูกบดขยี้ในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะคำของคนอื่น แต่เพราะว่าเขานั้นไม่เคยอยู่ข้างเธอเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน พิมพารีบจัดเสื้อผ้าเก็บเข้าตู้ ทั้งที่น้ำตายังไหลลงมาเงียบๆ วันชัยยืนกอดอกมองผู้เป็นเมีย ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็ง เธอนี่มันจริงๆเลยนะพิมพา ทำให้พี่ขายหน้าจริงๆรู้ไหม พี่จ๊ะ ฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่มีเสื้อผ้าที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆจ้ะ ฉันเอาเงินไปซื้อของใช้เข้าบ้านให้ตลอดเลย ถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องจัดการให้มันดีกว่านี้สิ หรือจะให้ฉันบอกให้คนอื่นรู้ว่าเมียแต่งตัวเหมือนกับเป็นแม่บ้าน พิมพานั้นเงยหน้าขึ้น แต่ฉันก็พยายามแล้วนะจ๊ะพี่ ฉันตื่นก่อนฟ้ายังไม่สางทุกวัน ทำอาหารให้พี่ ดูแลทุกอย่างในบ้าน ไม่เคยปล่อยให้พี่ขาดเหลืออะไรเลย แต่พี่ก็ไม่เคยมองเห็นเลยสักครั้ง วันชัยนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วหันหลังกลับเข้าห้อง เสียงปิดประตูไม้ดังปัง สะท้อนไปทั่วทั้งบ้าน พิมพาทรุดตัวนั่งลงบนเสื่อผืนเก่ากลางห้อง เสียงจักจั่นดังขึ้นนอกหน้าต่าง ผสมกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นเบาลง เธอได้แต่เริ่มถามตนเองในคืนนั้น ว่าการอดทนมันดีจริงหรือไม่ ถ้าไม่มีใครเห็นว่าเธอนั้นมีค่าเลย แสงแดดในยามสายทอดลงบนพื้นไม้เก่าภายในบ้านหลังเล็กของพิมพา บ้านที่เธอเคยเรียกว่าบ้านของเรามาตลอดหลายปี แต่ทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกเหมือนคนนอกขึ้นมาทุกที แม้ว่าจะอยู่ด้วยกันเพียงสองคน เช้าวันนั้นพิมพาก็เหมือนกับเช่นทุกวัน ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หุงข้าว ต้มน้ำ ซักผ้า รีดชุดให้กับสามี จัดการตระเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม ก่อนที่วันชัยผู้เป็นสามีจะตื่นขึ้นมา เธอนั่งลงช้าๆ บนเสื่อผืนเก่า มือหยิบเข็มกับด้ายขึ้นมา เย็บชายผ้าเช็ดตัวที่เริ่มหลุดลุ่ย แสงแดดที่ลอดผ่านฝาไม้ กระทบกับใบหน้าที่เริ่มมีรอยเหี่ยวย่นบางๆ ของหญิงสาววัยเพียง30กว่าปี แต่ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แม้ว่าจะเริ่มแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้ามากเพียงใดก็ตาม เสียงฝีเท้าของวันชัยดังลงมาจากชั้นบน ก่อนที่เขาจะเดินผ่านหน้าเธอไป โดยที่ไม่แม้แต่จะมอง ข้าวล่ะ เสียงห้วนๆนั้นเอ่ยขึ้น อยู่ในครัวจ้ะพี่ ฉันตักไว้ให้แล้ว วันนี้มีไข่ต้มกับน้ำพริกจ้ะ พิมพานั้นตอบด้วยเสียงเบาเช่นเดียวกัน เขาเดินไปโดยที่ไม่พูดอะไร พิมพาก็ได้แต่มองตามหลังเงียบๆ ก่อนที่จะลุกขึ้นไปเก็บผ้าที่ตากไว้หลังบ้าน เมื่อกลับเข้ามาในบ้าน เธอก็พบกับจานข้าวที่กินไม่หมดวางทิ้งไว้บนโต๊ะ ไม่อร่อยหรอจ๊ะพี่ เธอนั้นถามขึ้นอย่างอ่อนโยน มันเย็นไปหมดแล้ว ใครจะอยากกิน เขานั้นตอบด้วยเสียงเรียบ ขอโทษนะจ๊ะ ฉันมัวแต่รีบออกไปตากผ้า ก็เลยลืมอุ่นไว้ให้ เธอนี่มันขี้ลืมขึ้นทุกวัน อยู่บ้านก็แค่นี้ ยังจะทำไม่ทันอีกเหรอ พิมพานั้นนิ่งไป มือที่ถือจานนั้นสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็ยังไม่พูดอะไร บ่ายวันนั้น หลังจากที่เธอกลับมาจากเทศบาล เธอก็เห็นวันชัยนั้นนั่งพิงเสาเรือน อย่างอารมณ์ไม่ดีนัก เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่ เหนื่อยหรือเปล่า น้ำในโอ่งหมด ทำไมไม่รู้จักตักไว้ก่อนออกไป หรือคิดว่าจะให้พี่เป็นคนไปตักเอง ฉันตักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะ เห็นว่ายังมีอยู่ วันนี้ก็เลยไม่ได้ตักไว้ ข้ออ้างทั้งนั้น เธอก็แค่อยากเอาตัวรอดคนเดียว ไม่อยากดูแลรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม ในบ้านหลังนี้ พิมพานั้นเม้มปากแน่น เธอรู้สึกเหมือนสิ่งที่เธอทำมาตลอดนั้น ไม่มีค่าอะไรเลย คืนนั้นหลังจากอาหารเย็น พิมพาก็นั่งพับผ้าอยู่ตรงชานบ้าน ขณะที่วันชัยนั่งอ่านเอกสารบางอย่างอยู่ภายในห้อง พิมพ์ จ้าพี่ พรุ่งนี้ตอนเช้าอย่าลืมล้างรองเท้าให้พี่ก่อนด้วยล่ะ ดินมันติดมาจากไหนก็ไม่รู้ พี่ต้องใส่ไปประชุม ได้จ้ะพี่ เดี๋ยวฉันจะล้างให้แต่เช้าเลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมซักผ้าขาวให้ด้วยล่ะ เห็นไหมว่ามันเริ่มหมองแล้ว เธอใช้สบู่ไม่ดีหรือยังไง ยังจะประหยัดอยู่ได้ พิมพานั้นหยุดพับผ้า มือวางไว้บนตักช้าๆ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างลังเล ก่อนที่จะตัดสินใจพูด พี่วันชัย ฉันขอพูดอะไรกับพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ มีอะไรก็พูดมา อย่าให้พี่เสียเวลานักเลย ฉันแค่รู้สึกว่าฉันไม่มีเวลาสำหรับตัวเองเลยจ้ะพี่ ตั้งแต่เช้าฉันทำงานบ้าน ทำกับข้าว ซักผ้า รีดผ้า ดูแลพี่ทุกอย่าง ฉันแค่อยากมีเวลาพักบ้าง พอจะได้ไหมจ๊ะพี่ วันชัยนั้นวางกระดาษในมือลงทันที สีหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นไม่พอใจ เธอหมายความว่ายังไงล่ะพิมพา เธอจะบอกว่าพี่ใช้งานเธอมากไปอย่างนั้นหรอ บอกว่าพี่กินแรงเธอเหรอ ไม่ใช่นะจ๊ะพี่ ฉันแค่รู้สึกเหนื่อย อยากดูแลตัวเองบ้าง อยากมีเวลานั่งอ่านหนังสือ อยากนอนตอนกลางวันบ้าง แค่วันอาทิตย์วันเดียวก็ได้จ้ะพี่ เขานั้นลุกพรวดขึ้น เสียงฝีเท้าหนักหน่วงกระแทกบนพื้นไม้ ถ้าเธออยู่ไม่ได้ก็ออกไปสิ ออกไปจากบ้านหลังนี้ ทั้งบ้าน รถ ที่ดิน ก็เป็นชื่อของพี่ทั้งนั้น ส่วนเงินที่พี่เคยให้เธอใช้ พี่ก็จะถือว่าพี่ทำบุญไป เธอไม่มีอะไรในบ้านหลังนี้เลย เข้าใจหรือเปล่า พิมพานั้นนิ่งงัน ร่างของเธอเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงของเขาดังก้องในหัวอย่างไม่หยุด พี่วันชัย ฉันไม่คิดเลยว่าคำพูดแบบนี้จะออกมาจากปากคนที่ฉันดูแลมาตลอดหลายปี ก็เธอไม่รู้จักหน้าที่ของเมีย จะอยู่บ้านเฉยๆ แล้วให้พี่คอยมาปลอบใจอย่างนั้นเหรอ โลกมันไม่ได้สวยมากหรอกนะพิมพ์ เธอนั้นยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนที่จะหันหลังเดินไปยังอีกฝั่งของบ้าน รู้เพียงอย่างเดียวว่า หัวใจของเธอไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คืนนี้แม้จะไม่มีใครไล่เธอออกจากบ้านจริงๆ แต่คำว่าเมียที่เขาใช้กับเธอ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเหยียบหัวให้จมดิน คืนนั้นพิมพานั่งเงียบอยู่ที่ปลายเตียง ผ้าผืนบางปูอยู่ใต้ร่าง แต่ความเย็นที่สัมผัสผิวนั้นไม่เท่ากับความว่างเปล่าในใจ เสียงของวันชัยยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอไม่ร้องไห้ ไม่มีคำโต้แย้ง ไม่มีเสียงใดจากปากของเธอ มีเพียงแววตาที่เหนื่อยล้า กับหัวใจที่ลุกไหม้ช้าๆ จากด้านใน หลังจากที่เก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชุด ใส่ในกระเป๋าผ้าใบเล็ก พิมพาก็เดินลงไปจากเรือนอย่างเงียบงัน ไม่หันกลับไปมอง และไม่มีคำลาเลยสักคำ วันชัยยังคงนอนอยู่บนบ้าน คิดว่าเธอแค่จะออกไปเดินระบายอารมณ์เหมือนเช่นเคย เขาเคยชินกับการที่เธอนั้นยอมอยู่เสมอ และกลับมาเอง แต่ครั้งนี้เธอไม่กลับมาแล้ว บ้านของตุ้ยอยู่ไม่ไกลมากนัก เป็นบ้านไม้สองชั้นเรียบง่าย แต่ก็อบอุ่น ตุ้ยยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน เหมือนกับรับรู้ได้ล่วงหน้า เข้ามาก่อนเถอะพิมพ์ พี่เก็บห้องไว้ให้แล้ว พิมพานั้นยิ้มบางๆ รู้สึกเหมือนได้หายใจครั้งแรกในรอบหลายปี เธอวางกระเป๋าลงเบาๆ นั่งลงบนเสื่อผืนนิ่มในห้องเล็กๆ ที่สะอาดสะอ้าน ขอบคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะพี่ตุ้ย ฉันไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วจริงๆ เธอทำถูกแล้วล่ะพิมพ์ ไม่มีใครสมควรอยู่ในที่ที่เราไม่มีค่าหรอกนะ เช้าวันต่อมา ตุ้ยต้มข้าวต้มปลาให้กับเธอกิน พร้อมวางเสื้อผ้าสะอาดๆไว้บนพนักเก้าอี้ ลองใส่ตัวนี้ดูสิ พี่เคยซื้อมาแต่ว่าใส่ไม่ได้แล้วน่ะ พี่ว่ามันเข้ากับเธอดีนะ พิมพานั้นรับเสื้อผ้ามาถือไว้ในมือ ลูบเนื้อผ้าเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้นอย่างเกรงใจ ขอบคุณนะจ๊ะพี่ ฉันไม่ได้แต่งตัวดีๆแบบนี้มานานแล้ว ก็เพราะว่าเธอน่ะมัวแต่ใส่ใจคนอื่นจนลืมตัวเองยังไงล่ะ มาเถอะมาเถอะ เดี๋ยวพี่จะสอนเธอแต่งหน้าเอง จะได้รู้ว่าเธอน่ะก็สวยไม่แพ้ใคร พิมพานั้นหัวเราะเบาๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่รอยยิ้มเล็กๆนั้นเปลี่ยนบรรยากาศของเช้าให้สว่างขึ้นทันตา หลายวันผ่านไป พิมพาเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย เธอเริ่มกล้าที่จะสวมผ้าซิ่นลายสีสดขึ้น เริ่มทาลิปสติกสีอ่อนๆ เริ่มยิ้มและหัวเราะกับเพื่อนมากขึ้น เสียงหัวใจของเธอเริ่มกลับมาชัดเจนอีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่ง วันชัยเริ่มรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าในบ้านหลังเดิม เสื้อผ้าที่ไม่ได้ถูกรีด ข้าวที่ไม่ได้ถูกหุงในตอนเช้าและตอนเย็น น้ำที่ไม่มีตักใส่ในโอ่ง เขาเริ่มต้องทำทุกอย่างเอง และพบว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เคยคิดเลย เงินที่เคยเพียงพอในแต่ละเดือน กลับกลายเป็นไม่พอจับจ่าย เพราะพิมพานั้นไม่ได้อยู่คอยบริหารจัดการ รายจ่ายก็เริ่มเกินรายรับ เขาเริ่มต้องหยิบยืมจากเพื่อน คืนหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่บนเรือนคนเดียว มองตะเกียงที่ไส้นั้นเริ่มหมด วันชัยก็ได้แต่ถอนหายใจยาว แล้วพึมพำเบาๆ เธอจะไม่กลับมาจริงๆหรอพิมพ์ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังเริ่มหายใจได้ด้วยตัวของเธอเอง ไม่ใช่เพื่อใคร ไม่ใช่เพื่อคำว่าเมีย แต่เพื่อคำว่าตนเองที่เธอเคยลืมไปนานแสนนาน เสียงของลมพัดผ่านเรือนหลังเก่าทำให้ฝุ่นนั้นปลิวลอยในแสงอ่อนของยามบ่าย วันชัยนั่งอยู่กลางบ้านเพียงลำพัง ซักผ้าไม่ทันแห้ง เสื้อนอกก็ยับยุยี่ วางพาดอยู่ตรงราวไม้ไผ่ เสียงน้ำในโอ่งลดลงทุกวัน แต่ไม่มีมือของพิมพาคอยเติมให้อีกต่อไปแล้ว งานของวันชัยนั้นเริ่มรวน ร่างกายก็อ่อนเพลีย เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่มีข้าวเช้าร้อนๆรออยู่บนโต๊ะ ไม่มีเสื้อผ้าที่รีดเรียบร้อย และไม่มีเสียงอ่อนโยนที่เรียกเขาในทุกๆเช้า เขาเริ่มกู้เงินจากเพื่อนร่วมงานมาใช้จ่ายภายในบ้านและผ่อนจ่ายค่างวดรถ เพราะเขานั้นคิดว่าเงินเดือนของเขาคนเดียวก็คงจะเพียงพอ แต่ทว่ากลับไม่พอเลย ในขณะที่เขากำลังวนอยู่กับความเครียดและความว่างเปล่า พิมพากลับใช้เวลาในแต่ละวันฟื้นคืนพลังให้กับตนเอง พิมพาในวันนี้แต่งตัวสะอาดเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยดูดี ผ้าซิ่นลายดอกไม้เล็กๆ กับเสื้อคอกลมสีอ่อน ทาบกับผิวขาวอมชมพูของเธออย่างอ่อนโยน ผมยาวถูกรวบไว้เป็นมวยเรียบๆ ทว่าใบหน้าถูกแต่งแต้มเพียงเล็กน้อย แต่กลับดูสวยงาม เธอนั้นช่วยงานในชุมชนบ้างบางวัน บางก็ไปสอนเด็กๆอ่านหนังสือ มีรอยยิ้มที่ผู้คนนั้นมองแล้วอบอุ่นสบายใจ เช้าวันหนึ่งที่ตลาดเล็กในหมู่บ้าน พิมพากำลังเลือกซื้อผักอยู่กับตุ้ย ใต้ศาลาไม้ตรงหน้าร้านผักริมคลอง วันชัยนั้นเดินผ่านมาพอดี เขามองเห็นแผ่นหลังที่คุ้นตาในชุดที่สะอาดสะอ้าน แววตาของเขานั้นสะดุดกับหญิงสาวที่เขาเคยรู้จักเป็นอย่างดี แต่วันนี้เธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาเพียงเดินเข้าไปใกล้ๆ และเรียกด้วยเสียงเบา พิมพ์ นั่นพิมพ์หรือเปล่า พิมพานั้นหันหน้ามาเล็กน้อย ยิ้มบางๆ ก่อนที่จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่ม ฉันเองจ้ะพี่ นี่เธอสวยขึ้นมากเลยนะ ทว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะได้พูดคุยอะไรกัน เพื่อนของวันชัยที่เดินมาด้วย ก็ตบบ่าเขาเบาๆ แล้วพูดขึ้นอย่างแกล้งๆ ไอ้วันชัย เสียดายแทนเองจริงๆว่ะ คนแบบนี้เมียออกจะสวย ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือไป เอ็งนี่มันโง่เสียจริง วันชัยนั้นไม่ตอบอะไร เขาเดินจากไปอย่างช้าๆ โดยไม่หันกลับมามองเธออีกเลย เพราะความละอายใจในตัวของเขาเอง พิมพาหันกลับไปเลือกผักต่อเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้าของเธอ หัวใจของเธอนั้นก็สงบขึ้นอย่างประหลาดใจ เธอไม่ได้ชนะใคร แต่เธอนั้นเลือกแล้ว เธอเลือกตัวเอง หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเล็กสีขาวหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ริมทุ่งหญ้าในอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน เงียบ สงบ และอบอุ่น ไม่หรูหราแต่ก็ดูสะอาดสะอ้าน เรียบร้อย และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา พุ่มดอกไม้เล็กๆ บานอยู่รอบรั้วไม้เตี้ยๆ กลิ่นหอมของดอกเข็ม ผสมกับกลิ่นดินหลังฝนตก ลอยเข้ามาในเรือนอยู่เสมอ พิมพานั่งอยู่ที่หน้าเรือน สวมผ้าซิ่นลายเรียบ เสื้อคอกลมสีอ่อน ผมมวยไว้หลวมๆ เธอกำลังรดน้ำต้นไม้ในกระถางที่วางเรียงอยู่ริมชานบ้าน บ้านหลังนี้เธอซื้อเองจากเงินเก็บของตนเอง หลังจากที่ย้ายออกมาจากชีวิตเดิม เป็นบ้านหลังเล็ก แต่ก็เต็มไปด้วยพื้นที่ของใจ ในครัวไม้เล็กๆ พิมพานั้นต้มน้ำร้อน เตรียมข้าวต้มปลาไว้สำหรับมื้อเช้า กลิ่นหอมลอยอ่อนๆ ไปถึงหน้าชาน เธอวางข้าวต้มลงบนโต๊ะไม้ ท่ามกลางความเงียบสงบ ไม่มีเสียงเร่ง ไม่มีคำสั่ง ไม่มีคำตำหนิใดๆ เธอนั่งลงอย่างสบายใจ ตักข้าวกินอย่างช้าๆ รู้สึกถึงรสชาติของความเงียบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ช่วงสายของวัน ตุยก็แวะมาทักทาย ถือถุงผลไม้กับผักสดมาด้วย พิมพ์ พี่เอามะละกอกับขิงมาฝาก พอดีเมื่อวานแม่พี่มาเยี่ยมน่ะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะพี่ตุ้ย เข้ามานั่งก่อนสิจ๊ะพี่ เดี๋ยวฉันจะไปชงน้ำสมุนไพรให้ หญิงสาวสองคนนั่งใต้ต้นพุทราหน้าบ้าน คุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องต้นไม้และเรื่องชีวิตชีวา เธอดูมีความสุขขึ้นมากเลยนะพิมพ์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ใช่จ้ะพี่ ฉันแค่ได้อยู่กับตัวเอง ได้ฟังใจตัวเองมากขึ้น ที่นี่เงียบมากเลยนะจ๊ะ สงบดีด้วย ในเย็นวันหนึ่ง พิมพานั่งเย็บผ้าอยู่ข้างหน้าต่าง แสงแดดรำไรส่องลงบนมือของเธออย่างอ่อนโยน ลมพัดผ่านผ้าฝ้ายเบาๆ เสียงนกกระจิบก็ร้องคลอ พิมพานั้นเอ่ยขึ้นกับตนเองเบาๆ ความสุขในบางครั้งไม่ต้องมีใครเลยก็ได้นะ เธอเองก็สามารถอยู่คนเดียวได้นะพิมพา เธอไม่ได้รอให้ใครกลับมา ไม่ได้โหยหาอดีต ไม่ได้อยากให้ใครเห็นคุณค่า เพราะวันนี้เธอเห็นคุณค่าของตนเองได้อย่างชัดเจนแล้ว และที่แน่นอน เธอนั้นได้รู้ว่า ผัวแบบนี้ไม่มีก็อยู่ได้